โรงเรียนสารสาสน์สมุทรสาร กลุ่มสาระการเรียนรู้วิชาภาษาไทย เรื่อง บทอาขยาน ความรักในบ้าน ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ ครูผู้สอน ครู Supicha Semlub ค่ะ Good morning student how are you today? สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน เป็นอย่างไรกันบ้างคะ นักเรียนสบายดีทุกคนนะคะ พบกันอีกครั้งนะคะ ในวิชาภาษาไทย แต่ก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียนนะคะ เราไปลับสมองกันก่อนนะคะ วันนี้ลับสมอง teacher มีเกมสนุกๆมาให้นักเรียนได้เล่นกันนะคะ วันนี้นักเรียนไม่ต้องลงสมุดนะคะ Are you ready? นักเรียนพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เราไปพบกับเกมลับสมองพร้อมๆกันเลยค่ะ ไปเลยค่ะ Let's go.
สวัสดีครับผมพบกับพี่วีนะครับ แล้วก็ช่อง V Game Kids นะครับผมวันนี้เราจะมาเล่นเกมทายคำสุภาษิตไทยจากภาพแล้วก็คำที่เรียงกันนะครับ มีด้วยกันทั้งหมด สิบ ข้อ มีการบ้าน หนึ่ง ข้อ น้องๆพร้อมแล้วไปเล่นเกมได้เลยครับ ข้อที่หนึ่งนะครับผมจากภาพและคำที่เรียงกันนี้ คือคำสุภาษิตไทยว่าอย่างไรเอ่ย พี่วีให้เวลาคิด เจ็ด วินาทีนะครับ พร้อมแล้วจับเวลา หมดเวลานะครับผมเฉลยคือคำว่ากบในกะลาครอบ ข้อที่สอง คำตอบข้อที่สองนะครับผมชาติเสือไม่ทิ้งลาย ข้อที่สาม หมดเวลาสำหรับข้อที่สามนะครับ เฉลยคือกับเนื้อกับตัว ข้อที่สี่ เฉลยข้อที่สี่นะครับ กำขี้ดีกว่ากำตด ข้อที่ห้า คำตอบข้อที่ห้าก็คือ ข้าวใหม่ปลามัน ข้อที่หก คำตอบข้อที่หกก็คือ ลืมตาอ้าปาก ข้อที่เจ็ด ข้อนี้ง่ายมากเลยนะครับผมคำตอบคือชุบมือเปิบ ข้อที่แปด คำตอบข้อที่แปดนะครับผมปากกัดตีนถีบ ข้อที่เก้า เฉลยข้อที่เก้านะครับหัวแก้วหัวแหวน ข้อสุดท้ายนะครับผมข้อที่สิบ หมดเวลานะครับเฉลยข้อสุดท้ายคือหูผีจมูกมด
หลังจากเล่นเกมจบแล้วนะคะ ก่อนที่จะเข้าสู่บทเรียนนะคะ เดี๋ยวเราไปอ่านบทอาขยาน ตาม teacher กันก่อนนะคะ Are you ready? นักเรียนพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปเลยค่ะ Let's go บทอาขยานความรักในบ้าน เดี๋ยว teacher จะอ่านนำนะคะ แล้วให้นักเรียนอ่านตามนะคะ ความรักในบ้าน เปรียบดั่งปราการ คุ้มภัยทั้งผอง ต่างรักใคร่กัน ผูกพันปรองดอง ต่างช่วยปกป้อง ให้พ้นอันตราย พ่อแม่รักลูก ดวงใจพันผูก เปรมใจเหลือหลาย พี่น้องรักกัน สัมพันธ์มิคลาย สุขใจสุขกาย ช่วยเหลือเจือจุน โอบอ้อมอารี แบ่งปันกันดี ครอบครัวอบอุ่น หากใครพลั้งผิด ไม่คิดเฉียวฉุน ใช้แต่พระคุณ อภัยให้กัน ช่วยแนะช่วยบอก ไม่เย้ยย้อนยอก โกรธเกรี้ยวหุนหัน ปลอบใจให้รัก ชักชวนผูกพัน คิดดีมุ่งมั่น สานฝันแสนไกล เป็นอย่างไรบ้างคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ให้นักเรียนไปฝึกท่องบทอาขยานความรักในบ้านนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปเรียนรู้เรื่องความรักในบ้านจากคลิปวิดีโอพร้อมๆกันนะคะ Are you ready? นักเรียนพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ
อ่านเสริมเติมความรู้เรื่อง ความรักในบ้าน สวัสดีค่ะน้องๆ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ หลังจากที่เราได้รู้จักกับรักที่คุ้มภัยในคาบแรกของหน่วยการเรียนรู้กันไปแล้ว ในวันนี้เรามารู้จักกับเรื่องความรักในบ้านกันบ้างนะคะ ถ้าอย่างนั้นเรามาดูไปพร้อมๆกับวินและชินกันเลยค่ะ คุณยายกำลังมองวินและชิน ซึ่งกำลังนั่งเล่นอยู่ พร้อมทั้งอมยิ้ม เมื่อวินหันมาเห็นจึงเกิดความสงสัย
คุณยายคิดอะไรอยู่ครับ เห็นนั่งเหม่อเมอ
ยายแค่กำลังคิดว่าบ้านเรานี่ก็อบอุ่นดี ดูสิหลานๆทั้งสองก็ไม่เคยทะเลาะกัน มีแต่แบ่งปันของเล่นกัน ทำให้ยายนึกถึงบทกลอนบทหนึ่ง
บทกลอนอะไรเหรอครับคุณยาย
ก็บทกลอนเรื่องความรักในบ้านนะสิ
ถ้าอย่างนั้นคุณยายช่วยร้องให้พวกเราฟังหน่อยสิครับ
ได้สิจ๊ะ
ความรักในบ้านเปรียบดังประกันคุ้มภัยทั้งพ้อง ต่างรักใครกัน ผูกพันปรองดองต่างช่วยปกป้อง ให้พ้นอันตราย พ่อแม่รักลูก ดวงใจพันผูกเปรมใจเหลือหลาย พี่น้องรักกันสัมพันธ์มิคลายสุขใจสุขกายช่วยเหลือเจือจุน โอบอ้อมอารีแบ่งปันกันดี ครอบครัวอบอุ่น หากใครพลั้งผิด ไม่คิดเฉียวชุนใช่แต่พระคุณ อภัยให้กัน ช่วยแนะช่วยบอกไม่เย้ยย้อนยอกโกรธเกลียวหุนหัน ปลอบใจให้รัก ชักชวนผูกพันคิดดีมุ่งมั่นสานฝันแสนไกล
โอ้โห เพราะจังเลยครับคุณยาย
มีอีกไหมครับ อยากฟังอีกอ่ะ
เอาไว้ก่อนแล้วกันจ้ะหลานๆ เดี๋ยวยายเข้าไปทำกับข้าวก่อนดีกว่า
ครับ
ร่วมด้วยช่วยคิด น้องๆ ได้ข้อคิดอะไรจากบทกลอนเรื่องความรักในบ้าน เรามาดูตัวอย่างคำตอบกันนะคะ บ้านคือพื้นฐานแห่งสังคมโดยรวม ถ้าทุกคนในบ้านมีความรัก สามัคคี และเข้าใจกัน ก็จะทำให้อยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุข ถ้าทุกคนภายในบ้านมีความรัก ความเอาใจใส่กัน ก็จะทำให้เกิดความสุขค่ะ สำหรับวันนี้ก็หมดเวลาแล้ว คงต้องลากันไปก่อน พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ
หลังจากที่นักเรียนได้ดูคลิปวิดีโอเรื่องความรักในบ้านจบแล้ว นักเรียนก็คงพอจะเข้าใจความหมายของความรักในบ้านกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไป short note กันเลยนะคะนักเรียน พร้อมหรือยังคะ ไปเลยค่ะ ให้นักเรียน short note ลงในสมุดนะคะ แต่เดี๋ยวให้นักเรียนอ่านตาม teacher ก่อนหนึ่งครั้งนะคะ Are you ready? พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ Repeat after me นักเรียนอ่านตาม teacher นะคะ ความรักความอบอุ่น ในครอบครัว เปรียบเหมือนกำแพง ที่คอยปกป้อง ภัยอันตราย ให้แก่คนในครอบครัว เป็นอย่างดี ให้นักเรียนเขียน short note ลงในสมุดเลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ แบบฝึกหัดที่ teacher ได้เตรียมมาให้นักเรียนนะคะ teacher ให้นักเรียนทำในหนังสือทักษะภาษานะคะ นักเรียนหยิบหนังสือทักษะภาษาขึ้นมาเลยค่ะ นักเรียนหยิบหนังสือทักษะภาษานะคะ แล้วเปิดหน้า หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า นะคะ คำสั่งนะคะ ให้คัดลายมือนะคะ บทอาขยานความรักในบ้าน ด้วยตัวบรรจงครึ่งบรรทัดนะคะ นักเรียนไม่ต้องเว้นบรรทัดนะคะ สำหรับนักเรียนที่ยังท่องอาขยานยังไม่แม่นยำนะคะ ให้นักเรียนดูได้นะคะ จากในหนังสือภาษาพาทีนะคะ หน้าที่ สองร้อยสี่สิบ ค่ะ ต่อไปนะคะ เรามาร่วมกันสรุปอีกครั้งนะคะ เดี๋ยว teacher จะอ่านครั้งหนึ่งก่อนนะคะ แล้วนักเรียนค่อยอ่านตามนะคะ สรุปบทเรียน บ้านคือพื้นฐาน แห่งสังคมโดยรวม ถ้าทุกคนในบ้านมีความรัก สามัคคี และเข้าใจกัน ก็จะทำให้อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข ต่อไปนะคะ นักเรียนอ่านตาม teacher นะคะ บ้านคือพื้นฐาน แห่งสังคมโดยรวม ถ้าทุกคนในบ้าน มีความรัก สามัคคี และเข้าใจกัน ก็จะทำให้อยู่ร่วมกัน อย่างมีความสุข เก่งมากค่ะนักเรียน สำหรับวันนี้นะคะ teacher ก็ขอให้นักเรียนดูแลรักษาสุขภาพร่างกายให้แข็งแรงนะคะ และถ้าจำเป็นต้องออกนอกบ้าน นักเรียนต้องสวมแมสทุกครั้งนะคะ และหมั่นล้างมือบ่อยๆนะคะ และพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ See you again next time สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย